โอ้นี่เลยค่ะ ต้นกล้าเล็กๆเกิดขึ้นเต็มเลยค่ะ รากสามสิบค่ะคุณผู้ชม แม่นางปลูกลงในกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางที่เพิ่งแกะออกไปเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็จะเล็กไปหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกก็ใช้ใบใหญ่กว่านี้นิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ Namrin สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นางเอารากสามสิบที่ปลูกในกระถางนะคะ ออกมานี่เลยค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย ก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ที่ปลูกไว้เนี่ยค่ะ พอดีมีญาติมาถามหารากสามสิบแม่นางก็เลยแกะกระถางออกมา กว่าจะแกะก็รากก็เริ่มแก่มากแล้วนะคะ ที่จริงควรจะเอาเขาออกมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ออกรากเต็มเลยนะคะ กระถางใบเล็กไปนิดนึงค่ะ ที่จริงถ้ากระถางใบใหญ่กว่านี้ก็รากจะได้กระจายตัวกว่านี้นะคะ ปกติแล้วก็จะปลูกลงในแปลงดินละค่ะ แต่อันนี้ปลูกในกระถางเนี่ยค่ะ เผื่อมีคนสนใจอยากได้แม่นางก็เลยปลูกไว้ค่ะ ทีนี้ก็เนี่ยค่ะ รากออกมาเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีคุณพี่เขามาถามอยากได้รากสามสิบแม่นางก็เลยบอกว่ามีในกระถาง แกะออกมาแล้วก็ล้างๆนะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ เบียดกันแน่นทีเดียวเลยค่ะ นี่ถ้ามีพื้นที่ให้เขามากกว่านี้ รากก็จะออกมาได้น่าดูกว่านี้อีกนะคะ เนี่ยก็ล้างแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ รากฝอยจนจะออกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวแม่นางก็จะเอาไปตัดออกแล้วก็ตากแห้งนะคะ บางส่วนก็จะเอาให้พี่เข้าไป เอาไว้เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายค่ะ รากสามสิบนี่จะเป็นสมุนไพรสำหรับบำรุงร่างกายบำรุงเลือดนะคะ ช่วยกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศค่ะ ก็คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องพวกตกขาวประจำเดือนมาไม่ปกติมีกลิ่นในช่องคลอดนะคะ ก็กินพวกนี้ค่ะดี ส่วนมากแม่นางก็จะเอาไปตากแห้งก่อนแล้วก็เอามาบดนะคะ ชงชาดื่มอะค่ะ เนี่ยค่ะ รากสามสิบ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของตกขาวอะไรนะคะ กินพวกนี้ก็ดีค่ะ ไม่ได้กินบ่อยค่ะ ก็เว้นเว้นช่วงกินสลับกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ช่วยขับปัสสาวะแล้วก็บำรุงพวกตับพวกปอดได้ด้วยนะคะ ผู้ชายก็กินได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย คนไหนสนใจปลูกก็มีเม็ดนะคะ มีเม็ดเล็กๆ เม็ดก็จะแห้งๆกลมๆเล็กๆ ออกมาใหม่ๆก็จะเป็นเม็ดเขียวๆ ใบคล้ายๆใบผักชี ผักชีลาวอะค่ะ ผักชีเนี่ยค่ะ ใบก็จะเป็นคล้ายๆใบพวก อ่า หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เป็นจะเป็นเส้นๆ มีหนามเล็กน้อย จะเป็นเถาเลื้อยขึ้นไปแต่ไม่ได้ยาวมากนะคะ นะคะ รากสามสิบนี่ปลูกง่ายค่ะ ลูกเขาหล่นลงมาก็จะมีต้นกล้าเกิดเต็มเลยนะคะแถวใต้ต้นที่แม่นางปลูกไว้เนี่ยค่ะ จะเห็นต้นกล้าเล็กๆ เป็นเส้นฝอยๆใบเขาจะเป็นเส้นๆนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเอาไปตากแห้งค่ะคุณผู้ชม ปลูกง่ายค่ะเนี่ยค่ะ พอเขาเป็นหัวเราก็ขุดออกมา เอาไปผึ่งแดดตากแดดนะคะ เอาไว้ใช้เนี่ยค่ะ เม็ดก็จะเป็นเม็ด กลมๆ พอหล่นลงมาก็จะเกิดได้ง่ายมากเลยค่ะ รากสามสิบค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ยิ่งปลูกในแปลงพรวนดิน แล้วก็ให้พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักค่ะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรมาบำรุงนะคะ ก็ใช้แค่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเอามาบำรุงต้น ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเถาเป็น เถาขึ้นมาแบบนี้เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นของเขาลูกก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ ร่วงหล่นลงมาเต็มพื้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นรากสามสิบนะคะ เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่านก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ